ตั้งใจทำจดให้เสร็จเร็วๆ เดี๋ยวจะส่งไปให้ ติดประกาศไอ้พวกที่นั่งโม้มากไม่รู้จักคุณค่าของเวลา ในการเรียน รู้จัก เวลาเวลาไม่รอเธอต้องรีบทำอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยว จดรายชื่อให้ด้วยพวกที่จะเข้าห้องจริยะตอนกินข้าวเสร็จ หกคน ให้เอาแฟ้มไปด้วยแต่ว่า
อาจารย์เครื่องนี้ชาร์จเราใส่ตาเนี่ย
เสร็จแล้วนะหมดเวลาแล้วนะ เก็บใบความรู้ให้ด้วยส่งมา